กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 41 ครับ มาใหม่ๆ สวยๆ ยามเช้าๆ เลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันๆ เลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ บางบางเบาเบาๆ ครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นลูกอมเก่าครับ ลูกอมสะกดเก่าครับ สะกดจิตสะกดใจครับ เนื้อผงครับ น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ ลูกอมมหาอำนาจครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานสิงห์ครับ เนื้อเนียนเนียนเลยครับ แก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ หลวงพ่อกวยหรือเปล่าครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระเนื้อผงพระแก้วมรกตครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ เนื้อผงสีเขียวครับ ก้านมะลิครับ เก่าไม่ทราบปีครับ สวยงามอย่างนี้ก็ 300 บาทครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นลูกอมชานหมากครับ เลี่ยมเก่าครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระผงหลังยัน 5 ครับ หลวงพ่อบ้านแหลมครับ ปีพ.ศ. 2516 ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ 7ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 8ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ เนื้อนวลนวลเลยครับด้านหลังปั๊มตายางครับ เนื้อออกเนื้อช็อกโกแลตเลยครับ ช็อกโกแลตครับหวานมันครับ รายการที่ 9ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆสภาพใช้ครับ รายการที่ 10ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ แน่นๆแก่งๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 11ครับ เป็นเต่าครับ เบี้ยแก้เต่าครับ เต่าสี่ขาครับ เนื้อกระไหลทองครับ เบี้ยแก้เต่าครับ อายุยืนยาวครับบูชาแล้วครับ300 บาทครับ ก็เป็นเจ้าของได้ครับ300 บาทถูกใจได้เลยครับ รายการที่ 12ครับ เป็นพระล่วงครับ พระล่วงหลังรางปืนเนื้อชินตะกั่วครับน่าจะเป็นพระกุครับ เลี่ยมเก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่ 13ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับเนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่14ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อมันๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่15ครับเป็นพระเนื้อดินครับกำแพงเปิดโลกครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มีคาบกุเลยครับ นวลนวลแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จครับพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อมันๆเลยครับ แก่งแก่งแน่นๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ300 บาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่18ครับเป็นพระแม่นางกวักครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ กวักสองมือครับ กวักโชคกวักลาภครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ มหานิยมมหาเสน่ห์มหาอุดครับ น่าจะเป็นหลวงพ่ออิ่มครับวัดหัวเขาครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ มีคราบกุเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่20ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์เสียนโล้นครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเนียมครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ พิมพ์สองหน้าครับ รายการที่ 21 ครับ น่าจะเป็นนิลครับ นิลเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ แวววับจับตาเลยครับ ออกปีกแมลงทับเลยครับ เพชรนิลจินดาครับ รายการที่ 22 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นพระรอดเนื้อดินครับ เนื้อนวลนวลมันๆเลยครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ พระรอดเมืองลำพูนครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นวลนวลนุ่มๆแน่นๆเลยครับ พิมพ์ 7 ชั้นครับ อกล่องหูบายศรีครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรครับ วัดป่าถ้ำขามสกลนครครับ ปี พ.ศ. 2507 ครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้าครับ สวยๆ คมๆเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นเสือหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ จานอักขระเลขยันต์ครับ เสือมหาอำนาจครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าๆถึงยุคครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อโหน่งครับ วัดคลองมะดันครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระปิลันครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับ มันๆเลยครับ พระปิลันเก่าครับ พระปิลันพิมพ์เล็กครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทรัพย์ครับ หลังยัน5ครับ วัดปักแรดอำเภอบางละกำครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ 500 บาททุกองค์ครับ ใส่ไข่2ฟองครับ กำลังนุ่มๆมันๆเลยครับ มันๆกลมกล่อมเลยครับ รายการที่1ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพครับ หลังยัน5ครับ ปี 2482 ครับ เหรียญห่วงเชื่อมสวยๆคมๆเลยครับ 500 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่2ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเผือกครับ วัดกิ่งแก้วครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อกระไหลทองครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ อุดกิ่งอยู่ด้านในครับ รายการที่3ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ เนื้อทองคำหรือเปล่าครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นตะกรุดเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เก่าไม่เก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ เมืองกรุงเก่าอยุธยาครับ รายการที่ 5 ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อสำริดครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นเหรียญแทนคุณครับ เลี่ยมกรอบเงินเก่าครับ รายการที่ 7 ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับ เหรียญเก่าครับ หลังยัน 5 ครับ น่าจะเป็นปี 24 กว่าครับ สวยๆคมๆเลยครับ พระพุทธชินราชงามเลิศครับถิ่นกำเนิดพระนเรศวรครับ เมืองพิษณุโลกครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเช้าเช้าครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ ราคาบางบางเบาๆครับ ขอบคุณครับ